สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur ค่ะวันนี้เรามาพบกันนะคะ ในการทำนายดวงนะคะ ภาพรวมของเดือนกรกฎาคมนะคะ ปี 2565 ซึ่งสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ จนถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ดำเนินการมาจนถึงเดือนที่ 7 ของปีแล้วนะคะ ผ่านอะไรกันมามากมาย อาจจะมีทั้งความทุกข์และความสุขผสมผสานกันไป และหวังว่าคอนเทนต์ที่อ้อจะทำนายให้ต่อจากนี้ จะเป็นแนวทางที่ดีเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณทุกข์ใจเนาะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ก่อนเข้าสู่การทำนายขออนุญาตแจ้งข่าวนิดนึงเนาะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะอ้อมีการเปิดคอร์สเรียนดูดวงขึ้นมา 2 คอร์สนะคะ คอร์สแรก ชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่ขั้นต้นขั้นพื้นฐานเป็นรุ่นที่ 11 แล้ว เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 2-3 กรกฎาคมนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้ ส่วนคอร์สที่ 2 ชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่ขั้น advance นะคะ เปิดสอนเป็นครั้งที่ 1 นะคะ สอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 9-10 กรกฎาคม 2565 นะคะ คอร์สนี้รับจำนวนจำกัด คุณต้องมีความรู้พื้นฐานมาก่อนนะคะ ถึงจะเรียนคอร์สนี้ได้ ถ้าสมัคร 2 คอร์สรวมกันมีส่วนลดพิเศษ หรือถ้าคุณสมัครถ้าคุณเคยเป็นนักเรียนเก่าของอ้อมานะคะ ก็มีส่วนลดพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ฝากเอาไว้จะมีลิงก์ให้สมัครเรียนอยู่ด้านล่างนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันสถานที่เรียนออฟฟิศของอ้ออยู่แถวสุวรรณภูมินะคะ ต้องแจ้งก่อนนะเน้นความสะดวกนะคะ เอาที่คุณสะดวกเนาะแต่ถ้าเป็น ในเรื่องของคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ยังไม่ได้ทำ <laughs> ยังไม่มีเวลาเลยนะคะโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนนะคะ ชอบที่จะสอนแบบเป็นกลุ่มนะคะ สนุกมากนะคะ แบบนี้ เรามาดูกันนะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เป็นยังไง วันนี้อ้อทำคอนเทนต์ให้แบบยาวมาก 12 ราศีในวันเดียว โอ้โหดมากเลยนะคะ ดูให้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพูดไปแล้วเสียงสั่นจะตกใจนะ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แต่พูดเยอะทั้งวันเลย พูดเยอะทั้งวันนะคะ ดูกันเลยนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ Five of Cups นะคะ 5 ถ้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Temperance ค่ะ แล้วก็ Six of Cups 6 ถ้วยนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ ทำงานอยู่ออฟฟิศชั้นล่างนะคะ เสียงรถก็จะเยอะนิดนึงนะคะ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ Four of Pentacles นะคะ ไพ่สี่เหรียญ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบ Seven of Wands นะคะ 7 ไม้เท้า King of Swords นะคะ พระราชาถือดาบนะคะ เป็นไพ่ The Fool ขึ้นมา แล้วก็สุดท้าย King of Cups นะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ก็เห็นแล้วแหละว่าน่าจะมีเรื่องดีๆให้คุณได้ชื่นใจ มีข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในช่วงนี้ ขออนุญาตย้อนไปในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อน คุณค่อนข้างเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมาก เวลาที่คุณสนใจอะไรแล้ว คุณก็จะมุ่งมั่นโฟกัส concentrate อยู่กับสิ่งนั้น ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูง อัธยาศัยดีก็จริงแต่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากๆ เป็นคนที่รักครอบครัว รักพวกพ้อง รักเพื่อนพ้องนะคะ และที่สำคัญราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เหมือนคนที่ปากกับใจไม่ค่อยตรงกัน บางทีแบบนิ่งๆแต่ใจนี่แบบมันอ่อนไหวง่ายเหมือนกันนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าพูดในเรื่องของอารมณ์ความคิดของคุณนะ เอารู้สึกว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะ อาจจะด้วยทั้งทางร่างกายและจิตใจ หรือว่าเป็นความรู้สึกที่คุณคิดถึงเรื่องราวในอดีต คนในอดีต สิ่งที่เคยเป็นความสุขในอดีตที่มันเคยผิดพลาดล้มจากไป ห่างหายจากไปเหมือนคุณคาดหวังให้มันมีการหวนคืนกลับมา มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น อยากจะปรับปรุงแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น หรืออาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ อะไรในอดีตนะคะ มันจะหวนคืนเข้ามา อาจจะเป็นในเรื่องของการถูกรื้อฟื้นความทรงจำ ได้รับรู้ข่าวสารของคนเก่าๆ เห็นการเปลี่ยนแปลงของคนเก่าๆ แล้วเป็นความรู้สึกที่คุณคิดถึงได้เหมือนกันนะคะ ช่วงเวลานี้รู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณค่อนข้างอ่อนไหว ดูเซนซิทีฟ โดยเฉพาะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักที่มีอิทธิพลกับคนราศีสิงห์อย่างมากเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในเรื่องของการทำนายดวงเกี่ยวกับงาน การงานชาวราศีสิงห์คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มั่นคงกับอุดมการณ์ของตัวเอง เป็นคนทำงานเก่ง และเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบนะคะ หลายท่านทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นธุรกิจส่วนตัว หรืองานเกี่ยวข้องกับอาหาร เป็นขนาดกิจการขนาดเล็กๆถึงขนาดกลาง หรืออาจจะได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบรัก แล้วก็ crazy ในสิ่งนั้นมากๆ คุณเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างช้า ดูมีความละเอียดพิถีพิถัน แต่ทีนี้ด้วยการงานเรารู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ อาจจะด้วยคุณทำอะไรหลายๆอย่างคนเดียวนะคะ ขาดบริวารที่ไว้ใจได้ Five of Cups เป็นความที่เหนื่อย บางครั้งหมดไฟ บางครั้งมีความท้อ แต่คุณก็สามารถเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองได้ไวมาก เศร้าแป๊บเดียว ร้องไห้อยู่แป๊บเดียว ก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ ทีนี้เรื่องงานเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ คาดหวังสูงกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น เอามองว่าการงานของคุณนะคะ ถ้าใครยังทำงานประจำหรือองค์กรของตัวเองอะนะคะ มันจะมีปัญหาในเรื่องของ ปัญหาภายใน Five of Cups นะคะ ขออนุญาตเจาะ Five of Cups คืออะไร เทรียปนขึ้นมาเกี่ยวข้องกับบริวารนะคะลูกน้องบริวารทีมงานอาจจะไม่พอในการที่จะเข้ามา support รองรับในเรื่องการงานของคุณแล้วมันทำให้คุณเนี่ยคิดมากกังวลกัดกลุ้มใจและพยายามที่จะหาคนที่ไว้ใจได้นะคะเข้ามา support หรือบริวารของคุณเข้าเข้าออกออกอยู่ไม่ทนงานแป๊บเดียวก็ไปมันเป็นอะไรที่เล่นกับความรู้สึกของคุณอย่างมากเนี่ยเหมือนคุณพยายามคิดแผนสำรองหาแผนการใหม่ๆเข้ามาหรือหาคนเข้ามา support อาจจะเกี่ยวข้องกับพาร์ทไทม์ก็ได้ที่เข้ามา support คุณชั่วคราวก่อนนะคะแต่แนวโน้มเนี่ยมันจะมีทางออกของมัน บริวารยังไม่ค่อยเกื้อหนุนชาวราศีสิงห์สักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ล้วนจะเอาแต่ปัญหามาให้ยังหาคนที่ไว้ใจยากนะคะแล้วตัวคุณก็เหมือนอยากจะไปดึงคนเก่าๆคนที่ทำงานเป็นอะไรต่างๆเนี่ยกลับเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้มันจะมีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีบริวารเก่าๆนะคะจะกลับมาขอโอกาสมาของานอะไรจากคุณได้เหมือนกันก็แบ่งรับแบ่งสู้กันไปนะคะอยู่ที่ความพึงพอใจที่จะให้ของคุณนะคะในเรื่องงานมีอะไรอีกคุณตัวคุณนี่สนุกนะอยากทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือออนไลน์หรือเปล่านะคะเป็นคนที่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไอเดียกำลังโลดแล่นเพราะฉะนั้นคิดแล้วก็อยากทำนะคะทั้งที่ของเดิมมันก็เหนื่อยอยู่แล้วยังจะเพิ่มความเหนื่อยให้ตัวเองอีกนะคะก็มีเกณฑ์ค่ะจะขยับขยายจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มนะคะตามอารมณ์ตามความชอบของตัวเองการงานของราศีสิงห์จะออกมาในแบบที่พึงพอใจมากๆเพราะคุณค่อนข้างเป็นคนจริงจังทำอะไรทำจริงเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นสิ่งที่คุณทุ่มเทไปทั้งหมดจะเห็นผลลัพธ์ที่ทรงพลังมากๆคุณอาจจะเป็นผู้นำทางความคิดอะไรต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะ ไพ่พระราชาถือถ้วยก็ดีค่ะคุณจะรู้สึกพึงพอใจมีความสุขกับในเรื่องงานหลายๆอย่างก็ถ้ามันเคยมีปัญหามันก็จะ มีแนวทางของมันนะคะเดี๋ยวบริวารใหม่ๆอะไรต่างๆก็เข้ามาช่วยค่ะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะช่วงนี้เน้นในเรื่องของการทำงานในแบบที่ตัวเองไหวนะคะ อยู่ในความพอดีไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเพิ่มอะไรที่เป็นภาระมากเกินไปไม่นั้นเดี๋ยวคุณจะหมดไฟไปซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเรื่องงานอีกนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ขยันมากนะคุณขยันแบบสุดๆเลยนะคะมีความสุขกับการทำงานหนักมีความสุขกับการเห็นความก้าวหน้าของตัวเองไม่ว่าจะเหนื่อยแต่คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะรู้สึกจิตใจดูเบิกบานมากเนาะถ้าใครที่คุณทำงานประจำนะคะอาจจะทำอยู่ที่เดิมนานมากนะคะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงในตรงนี้จะเกี่ยวข้อง กับการได้งานใหม่การเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือการทำงานที่ เหมือนคุณเอาประสบการณ์เดิมออกมาต่อยอดสร้างโอกาสให้ตัวเองอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะงานเกี่ยวข้องกับศิลปะการออกแบบเกี่ยวข้องกับอาหาร เด่นมาก นะคะ งานเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา นะคะ มองว่าตัวคุณเนี่ยมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะ เหมือนยอมออกจากที่เดิมๆเก่าๆที่คุณรู้สึกว่าคุณเคยรักที่ตรงนี้มาก ที่นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายแต่เหมือนทำไปทำมา มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่กระทบใจกระทบความรู้สึกของคุณอย่างมาก ก็เลยมีการตัดสินใจว่า น่าจะเป็นช่วงเวลาของการโยกย้ายเถอะไปหาสิ่งที่เหมาะสม อาจจะด้วยเกี่ยวข้องกับรายได้ ที่คุณอยากได้เยอะมากขึ้น ทำให้ หรือมั่นคงมากขึ้น เรามีบทบาทในเรื่องของงานเยอะขึ้น อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหยิบยื่นเข้ามาให้กับคุณนะคะ เตรียมตัวได้เลยนะคะ เป็นพลังงานของความสุขความสมหวัง ส่วนดวงการเงินชาวราศีสิงห์เป็นยังไงนะคะ ถ้าพูดถึงจุดของเรื่องเงิน คุณค่อนข้างจะเป็นออกแนวงกอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเก็บเงินเก่งนะคะ จะซื้อจะใช้จ่ายอะไรค่อนข้างระมัดระวังค่อนข้างคิดเยอะพอสมควร อาจจะมีเงินเก็บของตัวเอง แต่บังเอิญมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างโดยใช้เงินเก็บของตัวเองอะฮะลงไป ความเป็น5ถ้วยก็เลยเหมือนแบบรู้สึกเฟล รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกกลัวเสียดายในสิ่งที่ลงทุนไปอะนะคะ และพยายามที่จะปรับตัวหาวิธีการที่จะดึงในเรื่องของเงินทุนคืนกลับมาให้มีเท่าเดิม ให้ตัวเลขมันกลับมาเท่าเดิมเนี่ย Six of Cups ให้กลับมาอยู่ในจุดเดิมที่คุณเคยพอใจ เดี๋ยวในเรื่องของการเงินของคุณจะอยู่ในจุดที่สบายใจ มีจับจ่ายใช้สอย มีท่องเที่ยว มีเงินเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน หรือว่าสิ่งที่คุณขยันมาทั้งหมดนะคะ มันจะ ก่อเกิดในเรื่องของรายได้ผลกำไรในแบบที่คุณพึงพอใจมากๆ แล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีวินัยในเรื่องของการใช้เงินมากขึ้นนะคะ ดูไม่ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย ดูไม่ใช้จ่ายอะไรตามใจตัวเองนะคะ ต่อไปคุณจะค่อนข้างมีเหตุผลกับเรื่องของการใช้เงิน สองไม้เท้าคือในเรื่องคุณน่าจะลงทุนกับการทำธุรกิจไปอะนะคะ แล้วก็เลยรอคอยเนี่ยเหมือน พอลงไปแล้วมันไม่ได้ดีแบบที่คุณคิดอะ การเงินมันมีปัญหา คุณก็เลยเหมือนรอว่าเมื่อไหร่มันจะคืนทุนนะ เมื่อไหร่มันจะได้กลับมาบางครั้งคุณกดดันตัวเอง เพราะบริบทไพ่นะคะ ที่อยู่รอบๆเนี่ยที่เปิดขึ้นมาหน้าไพ่เนี่ย ทุกอย่างมันยังดีนะ แต่ใจของคุณมันคิดมากไปก่อน เดี๋ยวคุณจะได้รับเงินทุนคืนกลับมาแน่นอน ทุกอย่างจะกลับมาอยู่ในจุดที่เฟื่องฟูนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกอย่าง แต่ทีนี้ในเดือนนี้มันก็จะมีในเรื่องของความมุ่งมั่นทำงาน คุณอาจจะเสียเงินกับการดูแลตัวเองเนาะ การฮีลใจตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการพักผ่อนนะคะ ถือว่าเป็นการให้รางวัลตัวเองค่ะ ไม่มีคำว่าขาดทุนถ้าเราลงทุนให้กับตัวเองแล้วนะคะ ส่วนดวงในเรื่องของความรัก มาดูคนโสดก่อน ค่อนข้างเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว ห่วงเนื้อห่วงตัวนะคะ เป็นคนที่เวลารักใครแล้วรักเดียวใจเดียวมากๆนะคะ แบบ ไม่เผื่อใจให้ใครเลย รักแบบไม่เผื่อใจเลย คุณค่อนข้างจะหวังนะคะ ถึงความรักที่มั่นคง เหมือนคุณมีการรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ เกี่ยวข้องกับคนที่เคยจบไปแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่ารักเขามากนะคะ มันเป็นความอกหักอะ มันเป็นอาการของคนผิดหวังหรือว่านึกถึงความสุขที่เคยล้มหายไปอะนะคะ คุณน่าจะได้ข่าวรับรู้ข่าว ของแฟนเก่า คู่รักเก่า คนที่ตีตัวห่างไปจากคุณ หรือว่าคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่เคยอยู่ในใจของคุณนะคะ เคยมีความสุขร่วมกัน มีวันเวลาดีๆร่วมกัน สำหรับคนโสดก็จะมีการหวนคืนกลับมาของแฟนเก่า คนคุยเก่า คนพิเศษที่คุณรักเขามากๆนะคะ จะมีการหวนคืนกลับมาและได้สื่อสารกันแบบตรงๆ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น นะคะ เหมือนจะได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน หรืออาจจะหมายถึง ตัวคุณถ้าเคยเศร้าเสียใจกับความลับในอดีตนะคะ คิดถึงแฟนเก่า คิดถึงคนที่เคยดีกับคุณมากๆ แล้วคุณจะทำใจได้เหมือนกันนะคะ ไพ่ The Fool คือการปล่อยวางปล่อยใจค่ะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ อาจจะเห็นข่าวของเขา เห็น ความเคลื่อนไหวของเขา เราได้แต่มอง เราได้แต่รับรู้ แต่ทำอะไรมากไม่ได้ อันนี้คืออีกกรณีหนึ่งนะคะ อีกเกณฑ์หนึ่ง น่ามองว่ามันเป็นความคิดถึงแฟนเก่า คาดหวัง แต่ถ้ามองในมุมของเขา เขาน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ หรือค่อนข้างดูเย็นชาต่อคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อมมองว่าคิดถึงได้แต่ทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าในส่วนของ คนโสดบางท่านอาจจะไม่เคยมีแฟนเก่าเลย คิดว่าน่าจะมีคนเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนเก่า คนคุยอะค่ะ คนที่เคยรู้สึกพิเศษต่อกันน่ะนะคะ จะหวนเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะมาจีบ อาจจะมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือเข้ามาทำคะแนนอะ ดูอารมณ์แบบแนวมุ่งมั่นที่จะมาจีบคุณจริงๆ เพราะนั้นมีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังความรัก หรือได้เจอคนพิเศษ เจอคนถูกใจนะคะ ส่วนความรักของคนไม่ชัดเจน ในสถานะนี้น่าจะเป็นความรู้สึกที่รัก คิดถึง แล้วก็รอคอยเมื่อไหร่จะให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน รอแล้วรออีกก็ไม่มีความคืบหน้า จนคนรู้สึกท้อแท้กับสิ้นหวังกับความรักครั้งนี้ ได้แต่นึกถึงเรื่องราวดีๆที่เคยเกิดขึ้น นะคะ คุณเหมือนพยายามที่จะ move on นะคะ พยายามที่จะปรับตัวปรับใจ แต่ก็ยังรับรู้เรื่องราวของเขา มีเกณฑ์นะคะ คนที่เคยนิ่งไป คนที่คุณคิดถึงอยู่คนที่คุณคิดว่าเขาอาจจะไม่ชอบเราไม่ได้มีใจเพราะเขาอาจจะเคยปฏิเสธหรือแสดงพฤติกรรมอะไรบางอย่างว่าเขาคงไม่ได้เลือกเราอะนะคะ จะมีการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ขอจีบคุณใหม่อีกรอบนึงได้ไหม ขอแก้ไขปรับปรุงตัวทำให้ดีขึ้น เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่สบายใจสำหรับคุณ เพราะเป็น energy ของความสบายใจ ทีนี้ในส่วนของความรักบอกได้เลยว่าคุณจะถูกความรักนะคะ มาไล่ล่า คุณจะถูก ความรักเหมือนคนคนนี้มาจู่โจมเข้าหาคุณในช่วงเวลาที่คุณ เลือกที่จะเย็นชาใส่เขา เลือกที่จะอยู่ในที่ของตัวเองอย่างมั่นคงและสง่างามกลายเป็นว่าจะมีคนมาคลั่งรักคุณหรือกลับเข้ามาร้องขอความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขา นี่จะมีการกลับเข้ามาแก้ไขอะค่ะ หลังจากที่หายไปนานมากๆ จนคุณทำใจได้แล้วอะ เขาจะกลับมาคุยกับคุณอะ โอ้ยมีการวางแผนหาเรื่องมาคุยนะ มาค่ะ มาเพื่อที่จะทวงความรักคืนเขากลัวการสูญเสียคุณมากๆนะคะ เขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีคุณ ในที่ผ่านมาเขาดูมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากว่าเขาอยู่ได้ แต่จริงๆเขาอยู่ไม่ได้ค่ะ เขาคิดถึงคุณมาก ด้วยตอนนี้คุณ ดูดีนะคะ คุณดูดี คุณ มีความสุขนะคะ หน้าที่การงานของคุณดูรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเขาหันมาอีกครั้งเขารู้สึกเสียดายคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าต่อจิตใจของเขา เพราะนั้นเขาไม่อาจจะเสียคุณไป เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในท่าทีที่จริงจังในความสัมพันธ์ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณโดนเขาจู่โจมในเรื่องของความรักแน่นอน ขออนุญาตดูต่อว่าจะสมหวังกันไหม นะคะ จะสมหวังหรือเปล่านะคะ เป็นครอบครัวเลยแหละนะคะ เขาห่วงคุณมาก เขาหึงคุณมากนะ อาจจะตามติดชีวิตคุณเลยนะคะ ต่อไปอะไม่มีอิสระแล้วโดนคุมแล้วนะคะ <laughs> เขาจะมาคุมคุณแหละ มาแบบมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ มีความหึงหวงตอนนี้แบบ แอบสืบข้อมูลนะคะ แอบดูท่าทีของคุณหลายๆอย่างอะนะคะ แอบส่องส่องทั้งวันเลยนะคะ อันนั้นบอกได้เลยว่าเขาไม่อาจจะทนความคิดถึงได้อีกต่อไป เขาจะมาขออภัยขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น หรืออาจจะมาพร้อมกับของขวัญพิเศษอะไรบางอย่างที่คิดว่าน่าจะถูกใจคุณน่ะนะคะ เขาเก็บซ่อนความรู้สึกไม่ได้แล้วค่ะ ต้องบอกอะไรสักอย่างในใจค่ะ ให้คุณได้รับรู้ว่าเขาต้องการคุณมากๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมาในความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ยังรักกัน เป็นความรู้สึกที่เป็นครอบครัว มีความหวงแหน มีความแน่นแฟ้นต่อกัน บางครั้งรักมากเกินไปก็กลายเป็นความหึงหวง เป็นความหวาดระแวง เป็นความกลัว นะคะ เพราะคุณอาจจะมีเรื่องที่มันทะเลาะกันอะเนาะ ไพ่5ถ้วยค่ะ อาจจะหมายถึงเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆ มาเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ หมายถึงแฟนเก่าของใครสักคนหนึ่งที่พยายามจะกลับเข้ามา หรือมีเรื่องราวอะไรที่พวกคุณต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลหรือแก้ไขตลอดเวลา ตรงนี้เอาบอกได้เลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนรักที่มันมีอุปสรรค ความรักที่ต้องฝ่าฟันแล้วคุณเหนื่อยกับคนคนนี้มาก คุณอดทนกับเขามาก จนบางครั้งคุณอาจจะแบบคิดเนาะว่าเราทนกับเขาได้อย่างไรนานขนาดเนี้ย เพราะคนรักเขาไง คุณถึงทนเขาได้นะคะ ในความสัมพันธ์จะเกิดการแก้ไขในปัญหาที่เคยเกิดขึ้น สิ่งที่คาดหวังคือการกลับเข้ามาใกล้ชิดกัน การมีเวลาร่วมกัน และจะทำทุกอย่างให้ดูจริงจังมากๆ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่กับคู่รักในแบบที่ทำทุกอย่างให้มันสดใส เติมพลังใจให้แก่กันและกัน และก็แคร์ความรู้สึกของกันและกันมากขึ้น เพราะในอดีตดูเขา ไม่ทำอะไรเลย ดูนิ่งเกินไปอะค่ะ มีแต่คุณที่เป็นฝ่ายดูแลเอาใจ แต่ต่อไปเขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามา take care ดูแลเอาใจใส่คุณ นะคะ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องงาน ทำงานเยอะนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วบวกกับเขาคิดได้แหละ สำนึกผิดนะ ในการที่ทอดทิ้งคุณไปนะคะ หนึ่งเหรียญคือการกลับมา แบบให้คุณค่าต่อกันนะคะ โอ้มีแต่ไพ่ความรักนะคะ เริ่มต้นจริงๆอ่ะกลับ มาครั้งนี้คือแสดงออกเยอะมากว่าคุณคือคนรักของเขา คุณคือคนพิเศษของเขาคือหนึ่งเดียว ไม่ว่าคุณจะไปไหนนะ เขาจะตามคุณ เขาจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เพราะเขาขี้หึงมาก แล้วเขาจะเห่อคุณมากนะ เห็นไหม The Devil ห่วงมากนะคะ เห่อสุดๆ คลั่งรักสุดๆนะคะ อาจจะมีการเปิดตัว หรืออาจจะมีการเดินทางร่วมกันนะคะ ไปในหลายๆที่จนบางครั้งนะตามจนคุณเบื่อเลย จากเดิมคุณเคยอยากให้เขาตามนะ หึงเราบ้าง แต่พอเขาหึงจริงๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อหึงมากเกินไปไม่มีอิสระเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2565 นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามก่อนจากกันขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ อย่างที่เห็นกันเนาะขายมา 3 เดือนแล้วขายดีมากนะคะคอลลาเจนของอ้อแต่ในเดือนนี้นะคะกรกฎาคมอ้อมีโปรโมชั่นให้นะคะ คอลลาเจนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของผิวขาวออร่าผิวกระจ่างใสในเรื่องของลดฝ้ากระจุดด่างดำให้มันจางลงนะคะจะได้ความผิวเรียบเนียนผิวลื่นนะคะลูกค้าติดใจมากสั่งไปแล้วต้องกลับมาซื้อซ้ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2-3 รอบนะคะลูกค้าถูกใจเนาะด้วยผลลัพธ์ที่มันได้ผลจริงๆการันตีในเรื่องของ ผลลัพธ์รวมถึงอย.ทุกอย่างมีอย.นะคะตรวจสอบได้โรงงานผลิตได้มาตรฐานทุกอย่างเลยนะคะแล้วอ้อก็เทสเองทดสอบเองจนกว่าจะมั่นใจถึงสั่งผลิตเพราะนั้นไม่มีการแพ้แน่นอน รสชาติอร่อยนะคะหอมไม่มีกลิ่นคาวนะคะทานง่ายมากๆนะคะชายหญิงทานได้หมดอายุ60ขึ้นไปก็ทานได้นะคะตัวนี้นะคะถ้าเป็นราคา1กล่องจะอยู่ที่ราคาปกติ699บาทแต่ฟรีค่าจัดส่งให้นะคะหากคุณสั่ง2กล่องนะคะ2กล่องราคาปกติอยู่ที่ 1,398 บาท จะเหลืออยู่ที่ 1,300 บาทถ้วนและฟรีค่าจัดส่งทั่วไทยให้นะคะถ้าเป็น3กล่องนะคะจะอยู่ที่ 2,000 ถ้วนนะคะ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งทั่วไทยนะคะ 4 กล่อง อันนี้พิเศษมากโปรอันนี้นะคะ คุณควรตำโปร 4 กล่องนะ ถ้าเป็น 4 กล่องเนี่ย จะอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ แล้วแถมให้อีก 1 กล่อง เพราะฉะนั้น 4 แถม 1 แถมลดราคาโปรโมชั่นให้อีก แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งให้อีก เพราะฉะนั้นโปร 4 แถม 1 คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบจัดรีบตำได้เลยนะคะ ฝากเอาไว้สำหรับแฟนๆ จะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่าง มีของพร้อมส่งนะคะ เดี๋ยวหวังว่าทุกคนจะมีผิวสวยกันทั่วหน้านะคะ หลังจากทานคอลลาเจนเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ใน EP หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ